Diamond เป็นยังไงบ้างคอลเลกชันใหม่
ก็คอลเลกชันใหม่
ก็คอลเลคชัน
ของ
Jubilee of Love
ใช่ครับ
ครับก็วันแห่งความรักแหละนะครับ ก็สวยเลยสวยสวยสวยทุกๆอันเลยครับ ถูกใจหมดเลย พี่ฟิล์มก็ชอบด้วยเมื่อกี้นี่แอบคุยกันว่า โอ้แหวนสวยมาก
มีคอลเลกชันเป็นคู่ไหมคะ
ก็เป็นเป็นเป็นคอลเลกชันที่อ่า เอ่อเหมือนเป็นสื่อแทนความรักอะครับที่สามารถให้กับใครก็ได้ไม่ใช่แค่ให้กับคนที่รักแต่สามารถให้กับคนที่เป็นเป็นคนพิเศษสำหรับเราได้หมดเลย
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือ คือทาง Jubilee เนี่ยพยายามออกแบบมาเพื่อให้สามารถแบบเป็นใส่เป็นแบบ everyday look ได้
อืม
จริงๆของแต่ละคน accessory คืออะไรครับทั้งสาม
ก็จะมีเป็นแหวนครับเป็นแหวน
แบมก็มี
มีหมดเลยครับ มีทั้งแหวนข้อมือสร้อยคอ
ที่จริงเราใส่คล้ายๆกันเลยนะ ใส่เหมือนกันเลยนะ
ต่างหูใช่ครับแหวน
แค่ สีจะสลับกันเฉยๆครับ คือเขาจะเหมือนกับว่าทำมาเพื่อแบบเป็นยูนิเซ็กอะก็คือใส่ได้หมดทั้งผู้หญิงผู้ชาย คือผู้หญิงก็อาจจะแบบใส่วงนี้ก็ได้ อย่างเงี้ยไม่ใช่เฉพาะผู้ชายที่ใส่ได้ ผู้ชายก็มาใส่แบบวงที่เป็นทรงแบบอย่างนี้ก็ได้อย่างเงี้ยคือใส่ได้หมดเลย ใช่ครับ
อืม
ค่ะเหมาะมากเลยเนาะสำหรับช่วงเทศกาลวาเลนไทน์แล้วใครสนใจก็มาเชิญชมได้
ใช่ครับ
ครับ
ส่วนใครที่สนใจนะครับ อยากซื้อเครื่องประดับนะครับ ก็สามารถเข้ามาซื้อได้ที่ Jubilee นะครับ
อืม
หรือแล้วแฟน
fan con หกนาทีบัตรเกลี้ยงเป็น
ฟิล์มฟิล์ม
ครับผม
ยังไงฟังมากนะ
โอ้ย
ผมก็ไม่มีบัตรไปเหมือนกัน
เอ้ย
เพราะ
เราต้องขึ้นแสดงอยู่แล้ว
อ้าวก็เห็นเขาขายผมไม่ได้กดซื้อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีสิทธิพิเศษ
อ่ะแล้วเขาเขาซื้อแล้วเขาจะไปดูใครอ่ะ
ฮะ
เขาซื้อแล้วเขาจะไปดูใครถ้าเธอจะมานั่งดู
เขาไปดูใครวะ
เอ้า
นั่นแหละไปดูใครอะ
ชื่อคอนเสิร์ตชื่อ
ของพวกเราพวกเรา
อ่า
ชื่อคอนเสิร์ตว่าอะไร
อ่า
เออ fan con ว่า
อ่าแจมฟิล์ม
แจมฟิล์ม
In the Mood of Love ครับ
ครับ
อ่าถ้าคิดไหมว่ามันแป๊บเดียวมันจะแบบว่า
นาทีอ่ะ
เอ้ย ว่าแล้ว
โอ้ย ฮะ เดี๋ยวค่อยนอกรอบ <laughs> อันนั้นเดี๋ยวก็อย่าเพิ่งดวงดิ
มีพนันกันไหม
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
อย่าเพิ่งดวง ไม่คือตอนนั้นเราคุยกันว่า
มีว่าอะไร
เอ้บัตรเนี่ยจะขายเอ่อนานกี่นาทีกว่าจะหมด
เอาแป๊บนึง จะให้ฟิล์มเล่าฟิล์มดูอยากเล่าอ่ะเอา
เอาเอาจัดการจัดการ
เอาฟิล์มว่ามาฟิล์มว่ามา
เขาพนันการว่า
ผู้ชนะไง
สนุกสนุกนะว่าแบบ
เออเออ
ใครคิดว่าเวลา บัตรจะขายหมดภายในระยะเวลากี่นาที ใครใกล้เคียงที่สุดชนะมีผมแจมพี่เมย์อีกคน
ครับ
อ่า
อ่า
แล้วผมชนะ
อ่า อ่ะเราทายว่า
กี่นาที
สิบนาทีครับ
ว้าว
ทีแรกกับผมห้านาที แล้วผมก็ไปเปลี่ยนเป็นสิบห้า
เออ
พี่เมย์ยี่สิบสามเงี้ยก็เห็นที่
อ๋อ
up story กันสนุกสนุก
โดนปั่น
อ่
เออ
ใช่
โดนปั่นแล้วเปลี่ยนใจ
า
เออ
แล้วข้อแลกเปลี่ยนคืออะไรคะ
ถ้าคนไหนเป็นผู้แพ้
ก็จะมีรางวัลมีรางวัลนะมีรางวัล
อ่าแล้วเราไป
มีรางวัลสำหรับผู้ชนะครับ
สำหรับผู้ชนะเท่านั้น
แล้วผู้ชนะคิดว่ายังผู้ชนะคิดว่ายังว่าเราอยากได้อะไร
คิดแล้วครับ บอกไม่ได้ครับ
เออ
เป็นความลับ
เป็นความลับ
เออเรารู้สึกตื่นเต้นแค่ไหนที่แฟนๆคือทั้งแม้ละครมันจะจบไปแล้วแต่ว่า feedback หรือความตอบรับเขายังแบบตามมาถึง
โอ้ยจริงๆเราเห็น feedback ตามรายการต่างๆที่เราไปอย่างเราไปงานคู่ด้วยกันอย่างเงี้ยก็ติดแบบติดเทรนด์อย่างวันนี้ก็ที่มาที่งาน Jubilee of Love นะครับก็ก็มีนะติดติดทวิตเตอร์ตั้งแต่งานยังไม่เริ่มเลยก็ขอบคุณมากจริงๆครับก็เข้าไปเช็คอยู่ตลอดอืมก็มาช่วยแบบสนับสนุนแล้วก็มา support เราด้วย
อืมแอบ พี่ติ
นะ
อ๋ออ่ะแอบเห็นแฟนๆบอกว่าที่นั่งมันน้อยไปอ่ะฟิล์มเออ
อ๋อ
มันเลยหมดหมดไวอะไรอย่างเงี้ย
ที่งานแฟนคอน
ถ้าเกิดว่ากระแสดีอ่ะเออจะมีโอกาสไหม
ครับ ไม่มีครับ
เฮ้ย
อ่ะ
รอบเดียวเองเหรอ
ไรเยื่อใยเลยเหรอพี่
ฮะ
รอบรอบเดียวไม่ไม่ให้ความหวังเลยเหรอ
เออ
ไม่มีครับไม่มีคิว
อ๋
ไม่มีคิวเออ
ไม่มีครับไม่มีคิว
อ อ๋อ
หมายถึงคอนคอนเนี้ยคือมีรอบเดียวบอกเลยว่าไม่มีรอบสองแน่นอนเพียงแต่ว่าจะมีเป็นแบบในรอบต่อหมายถึงว่าเป็นคอนอื่นเลยอันเนี้ยเป็นในเรื่องของก็โอกาสหน้าใช่แต่ว่าอันเนี้ยเป็นความพิเศษคือไม่มีเนื่องด้วยแบบเอ่อคิวทั้งสองคน
อืม ครับ ครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือขอบคุณที่เขาดูแลเรามาก็อันนี้เป็นความพิเศษอันนี้ก่อน
เป็นแฟนคอน
ความพิเศษของแฟนคอนเหรอครับก็จริงๆเรารู้สึกว่าเราทั้งสองคนได้มีส่วนในการคิดโชว์ต่างๆใส่ความเป็นตัวเองทั้งสองคนเลยคืออยากให้แบบ ให้ทุกคนที่ซื้อบัตรเข้ามาเนี่ยได้เห็นตัวตนของพวกเรามากขึ้นไม่ใช่รู้จักเราแค่ในตัวละครของจากละครอย่างเดียวแต่ให้รู้จัก
ใช่ ตัวตนจริงๆอืม
FilmThanapat และ JamRachata จริงๆ
จริงๆมีคิดไหมเพราะบัตรมันหมดแล้วมันกดดันไหมว่าเฮ้ยมันจะต้องทำโชว์มาเสิร์ฟ
คนหลายคนก็คาดหวังแล้วนะตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
เออจริงๆผมว่าพอเราเป็นตัวตนของพวกเรา มันไม่มีความกดดันพี่มันจะสนุกกับโชว์ไปพอมันสนุกอะ ทุกอย่างมันก็จะโฟล์ไปหมดเลยอะผมเชื่อว่าคนดูก็คงได้รับความสุขตรงตรงโชว์นั้นไปด้วยกับพวกเราเนี่ย
โอเค
ครับ
อ่ะการเตรียมความพร้อมล่ะคะไปถึงไหนแล้ว
เอ่อยังไม่มีครับ
การเตรียมความพร้อมยังไม่มี
อันนิดนึง
<laughs> หาคิวกันอยู่หาคิวกันอยู่
ถ้ามันมีนิดนึงพี่จะเขียนถูก
ไม่
อ่ะเออมีไหมความพร้อมว่าไงเออ
มีมีก็คือมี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 คิวซ้อมแล้วแต่ว่าพูดตามความจริงว่าก็ยังยังไม่ได้เริ่มเพราะว่าบัตรเพิ่งขายไป
อ่า ใช่ครับ
แต่ว่ามีมีคิวซ้อมวางคิวซ้อมไว้หมดเรียบร้อยทุกอย่างแล้วครับ
อือฮึ แล้วพวกเราก็เตรียมเตรียมไว้แล้วว่าพวกเราอยากจะเอาอะไรเข้าไปในโชว์บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็มีเตรียมไว้
มันมีความหนักใจมั้ยแต่ละคน ว่ามันจะต้องยังไง
อืม
อยากให้ผมมีเหรอเห็นเห็นเห็นถาม
หน้าเราดูลังเลมากฟิล์ม
ไม่หนักใจหนักใจทำไมอ่ะ
อืมมันมันมาสนุกด้วยกันอ่ะผมผมว่า ก็คือโชว์โชว์ของทุกคนอ่ะเรามาเราร้องด้วยกันเขาก็ร้องกับเราอย่างเงี้ยคือ
ใช่ครับ
ก็ ก็คิดภาพไม่ออกเหมือนกันวันนั้นไม่อยากคิดด้วยว่าจะเป็นภาพแบบไหน
ซึ่งเราจะได้เห็นเจมส์เต้นเพราะว่าจากก่อนหน้านี้เราก็เต้นไปบ้างแล้ว
อย่าเพิ่งพูดแบบนั้น
เอ้า
เอาไว้ในงานแล้วค่อยไปดูกันว่าจะมีอะไรในงานบ้าง
เอออ่ะหรือฟิล์มจะเต้น หน้าหน้าเรา
นี่คือไม่บอก
ไม่ใช่ดารา
ไม่รู้
แต่เออ
ไม่บอกกันไม่บอกมัน
ไม่บอกยังไม่บอก
ก็ไม่งั้นมันเป็นความพิเศษ
ครับ
โอเค วันไหนนะคะ
อยากต้องไป อยากให้คนคนที่มีบัตรได้รับความพิเศษนี้ก็เลยยังไม่อยากบอกว่ามีอะไรบ้าง
อืม
วันไหนนะ
อ่ะแล้วเราจะปลอบใจคนที่เขากดไม่ทันไหม
เอ่ออันนี้อันนี้ไม่รู้ครับอันนี้ตอบไม่ได้
<laughs> ปลอบใจไงดี
เพราะว่าเออไม่ใช่คนขายบัตร
ปลอบใจยังไงดี
ต้องถามถามช่องครับ
ครับ
เออ
ไปกดดันทางช่อง
เออ
กดดันช่องไม่ใช่กดดันผม
กดดันช่องครับ
เออแต่ยืนยันว่าไม่มีเพิ่มรอบแน่นอนหรือว่ายังไม่รู้
ณตอนนี้ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะไม่มีครับไม่มีไม่มี
เออแต่ถ้าเพิ่มในวันเดียวเราไหวไหม
ไม่รู้อ่ะไม่รู้เลย
บ่ายกับเย็น
โอ้
ไม่น่า
ไหวไหมพี่ไหวไหม
เราเป็นมืออาชีพเราทำได้
พี่ไหวไหม
ไม่น่ารอด
พี่ไหวไหมเออ
ไม่น่ารอด
โอเค
ไม่พี่ในการแบบโชว์แต่ละครั้งมันอัดเต็มอ่ะผมรู้สึกว่า โอ้รอบรอบรอบเดียวก็อัดเต็ม
ผมว่าผมว่าผมจริง
ไปเลยทีเดียวเนาะอะไร
จริงๆนะเออ
ผมว่าจริงๆแล้วผมว่า
อย่างนี้
วันละรอบมันก็ก็หนักแล้วนะผมรู้สึกว่ามัน
ครับ
พลังของเราถ้าแบบเราแบ่งสองรอบในวันเดียวเราก็ต้องแบ่งพลังงานหารครึ่งเพราะเราไม่สามารถใส่ความสนุกใส่
อืม
energy ของเรา ไปในทั้งสองรอบได้เท่ากัน
ทุกรอบได้
ก็คือกลัวไม่สุด
ใช่ครับ เพราะพอพอโชว์มันเหลือแค่รอบเดียวแล้วมันมันมีแค่รอบเดียวจริงๆอ่ะมันสามารถ ใส่สุดในทุกๆทุกๆวินาทีได้อ่ะ
อืม
กี่ชั่วโมงดีกี่ชั่วโมงดี
กี่ชั่วโมงดีเหรอ
ถ้าตอบชั่วโมงเดียวนะ
บอกชั่วโมงก็ไม่ลุ้นอีกอ่ะเดี๋ยวคนก็จะรู้ว่าจบตอนไหนมันเราดูหนังอ่ะ
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอออยากให้ลุ้นว่าแบบเออจะจบตอนไหนอย่างนี้ดีกว่า
เอางี้ดีกว่าไปรอลุ้นความพิเศษวันงาน
ใช่รอวันงาน
วันไหนนะคะย้ำอีกที
วันไหนครับแฟนคอนเรา
ตอนไหนอ่ะ
วันที่สิบสองมีนาครับ
อ่าใช่วันที่สิบสองมีนาที่รัชดาลัยนะครับ
ครับผม
เออา
อ่ะวันเกิดน้องเขาที่ผ่านมาเราอวยพรยังไงบ้าง เรา
อวยพรไปหมดแล้ว
ว่ายังไงบ้างอยากได้ยินพี่
ทำไมพี่ต้องอยากได้ยินนะครับ
เออ
พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้เลยจริงพี่อยากฟังใกล้
ก็อวยพรให้เขาแบบมีชีวิตที่แบบมีความสุขแล้วก็คือ อ่าที่ได้ทำอะไรก็อยากให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างได้อย่างที่ใจหวังทุกอย่างแล้วก็เป็นที่สำคัญเลยอยากให้ให้เป็นเด็กที่โตขึ้น
อือหือ โตแล้วยี่แปดแล้ว แปดแล้ว หมายถึงว่าหู
สมอง
ได้ยิน
ๆคนโดนด่า
<laughs> สักวันเนี่ยสักวันมีไหม
เออ
ฮะ
เดี๋ยวดูหน้าเริ่มแล้วเริ่ม
สักวัน นะ
อ่ะแล้วโครงการเราไปถึงไหนที่รับบริจาคเรา
โครงการ <laughs> ใช้คำว่าโครงการ
เออ
โปรเจกต์
ก็โปรเจกต์เป็นโปรเจกต์โปรเจกต์ของผมก็ครูแจม
โปรเจกต์โปรเจกต์โปรเจกต์
Birthday Charity นะครับก็ทั้งทำร่วมกับวันดีด้วยแล้วก็ทางผู้ใหญ่ในช่องด้วยก็มีพี่ๆหลายๆคนด้วยแฟนคลับด้วยนะครับที่มาร่วมกันวันนั้นก็สนุกเลยแล้วก็ยอดบริจาคอย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วก็มีสัมภาษณ์เอาไปออกก็ทะลุล้านไปแล้วที่ยังไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับเดี๋ยวเพราะว่าตอนที่ไปบริจาคให้น้องๆโรงเรียนบ้านคำน้อยเนี่ยเราก็จะ หักค่าใช้จ่ายออกก่อนแล้วก็เหลือเท่าไหร่ก็ไปทำตรงนั้นซึ่งผมก็พูดไปแล้วว่าอยากทำเป็นห้องสมุดด้วยเพราะว่าด้วยยอดที่มันเลยเป้าในในหัวเราไปเยอะมากเลยยังไม่ทันได้ขึ้นโชว์อะไรเลยก็โอ้โหทะลุแบบครึ่งล้านไปแล้ว
อืม
ตอนนั้นก็ดีดีใจมากแล้วก็ขอบคุณมากจริงๆครับแล้วก็ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ปิดบริจาคนะจนจนกว่าจนกว่าเราจะเอาอ่า เอ่อทุนทุกอย่างเนี่ยไปมอบให้น้องๆเราก็จะปิดในวันนั้นเดี๋ยววันนั้นผมผมก็จะมาแจ้งมาอัปเดตให้ฟังอีกทีครับว่ารายละเอียดยังไง
จริงๆ จริงๆพอมันทะลุเป้าไปแล้วมันจะต้องมีโครงการมากกว่าห้องสมุด
โอ้ห้องสมุดก็หนักครับเพราะว่ามันมีรายละเอียดหลายอย่างที่ที่ที่คุยกับทางโรงเรียนอะจริงๆผมก็อยากทำหลายอย่างนะพี่ใจผมคืออยากทำเป็นอาคารเรียนเรียนเรียนเลยอะแต่ว่ามันอันนั้นมันงบเยอะจริงๆมันทำไม่ได้ อืมแต่ก็อันนี้นี่ก็ถือว่าเกินเป้าเยอะแล้วครับ
เห็นในคอนเสิร์ตเราไม่เห็นในวันนั้นเราร้องไห้ด้วย
อ๋อ
เราเป็นคนดีเราจะทำหน้าตกใจเราเป็นพระเอกฟิล์ม ถ้าเรามองงั้นเดี๋ยวมันจะล้มอีกนะ
ปล่อยปล่อยปล่อยฟิล์ม
เออ
เออตั้งไว้หน่อยอ่ะ เออนั่นแหละตั้งแบบนั้นแหละ เออนั่นแหละจบ
เพราะว่าถ้าไม่มาเดี๋ยวมันจะล้มอีกเออเห็นวันนั้นเราร้องไห้ด้วยเราซาบซึ้งยังไง
ครับ จริงๆผมที่ผมร้องไห้เราเรารู้สึกผมไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนั้นจริงๆครับไม่คิดว่า พี่ผมไม่เคยเห็นเงินเงินเงินในบัญชีแบบแม้กระทั่งเงินบริจาคเนี่ยมันมันเยอะขนาดนั้นในในตัวผมเองอะที่ผมเป็นคนแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราเราคิดโปรเจกต์มากับผู้ใหญ่อย่างเงี้ย ทั้งหลายๆอย่างเนี่ยเราปรึกษาพี่ปิ่มก็เคยปรึกษาเรื่องตอนที่จะถ้าเอาทุนไปมอบให้น้องๆยังไงเงี้ยแต่ก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนั้นผมก็เออมันก็ตื้นตันแหละแล้วก็ตลอดเส้นทางที่เราเดินผ่านมาก็มีแฟนคลับที่คอย support เราตลอดอ่ะมันก็เลย เออมันก็เลยออกมาทางน้ำตา
อืมแล้วจริงๆแล้วพอวันเกิดเราเราได้ซื้ออะไรให้ตัวเองนะ
ซื้ออะไรให้ตัวเองเหรอครับตอนนี้เหรอ ยังไม่มีครับยัง
หรือพี่ฟิล์มมาซื้ออะไรให้มา
พี่ฟิล์ม
โอ้เยอะแล้ว
เยอะแยะไปหมด
ไม่เอาเราเอาเราซื้อให้เขาไม่ใช่แฟนคลับซื้อให้เราซื้อ
ใช่หมายถึงผมซื้อให้เขา
อืม
จริงเหรอเราเราซื้อของขวัญให้น้อง
อะไรเออ เออ
เยอะ
มันไม่ใช่ในโอกาสพิเศษคือผมเป็นคนที่ทำอะไรด้วยใจครับ
เขาทำเรื่อยๆเขาให้เรื่อยๆอืมอืมอืม
คืออยาก อยากให้คือผมให้ ไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากได้แต่คือสิ่งที่ผมอยากให้
ใช่เออนั่นแหละ
เออ
มันมันดีตรงนี้
เฉียบว่ะมันเฉียบ
<laughs> เฉียบ
แล้วผมไม่ได้ให้ให้ในโอกาสพิเศษคือผมรู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่ผมอยากให้ผมจะซื้อให้
ครับ อืม
คือมิตรภาพของแฟนนั่นแหละ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วอ่ะแล้วแจมตกลงจะซื้ออะไรตัวเองคาดหวังไหมหรือว่าจะต้องทำบ้านให้เสร็จก่อนหรือว่า
เออตอนนี้อ่ะผม ก็หนึ่งอ่ะคือบ้านแล้วที่เราใช้ใช้ทุนใช้อะไรของเราไปเยอะแล้วก็ไม่รู้สิผมว่าวันเกิดผมผมก็อิ่มแล้วนะเท่าที่ได้แบบได้แหกปากบนเวทีได้ร้องเพลงให้ทุกคนฟังได้ทำบุญร่วมๆกับอ่าร่วมกับทุกคนอย่างเงี้ยครับก็แค่นี้มันก็มีความสุขแล้วอ่ะไม่ไม่ไม่ต้องมีสิ่งของอะไรละ
รักตาไหมวันนั้นซึ้งใจที่แฟนๆแบบว่ามอบความรักให้กับเราไหมวันนั้น
ซึ้งมันซึ้งพี่มัน มันบอกไม่ถูกอ่ะมันบรรยายเป็นคำพูดไม่ถูก ผมว่าทุกๆคนในงานก็คงเข้าใจในบรรยากาศตรงนั้นแล้วก็คนที่อยู่ในไลฟ์ทาง ไอ จี ก็คงก็คงเข้าใจแหละว่ามัน บรรยากาศมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราเราเห็นการเติบโตของของของสิ่งที่เราทำไปเรื่อยๆอ่ะจนมัน มันทัดใจเราจริง
แล้วอย่างปีนี้นอกจาก fan meet กับคอนเสิร์ตแล้วจะมีละครคู่กัน
อ่ะพูดไปแล้วเราเคยพูดไปแล้วว่าจะมีโปรเจกต์คู่กัน
ๆครับ ใช่
เร็วๆนี้
แล้วขยี้เหรอเราอยากรู้
เป็นแฟบ
เออชอบขยี้ชอบขยี้
อ่ะขอบคุณค่ะ